เจ้าฟ้าหญิงผู้ทรงปิดทองหลังพระ ผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย 27 ปีของการทรงงานด้านสาธารณกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระกตัญญูกตเวทิตา ฉลองพระเดชพระคุณมาแต่รัชกาลก่อน สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ในหลายวาระ และทรงรับเป็นพระธุระในการส่วนพระองค์ ให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย นอกจากนั้นได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านสาธารณกุศลมาเป็นเวลานาน ผ่านมูลนิธิอาสา เพื่อนพึ่งภายามยาก สภากาชาดไทย อีกทั้งทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านกฎหมาย ซึ่งทรงพระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง ทรงรับราชการในตำแหน่งอัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการสูงสุด ทรงก่อตั้งโครงการกำลังใจในพระดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขัง นับว่าได้ทรงปฏิบัติงานสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกประการ โดยวันนี้เราจะนำพระกรณียกิจในด้านต่างๆ มานำเสนอ และน้อมนำแนวพระราชดำรินำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของปวงชนชาวไทย พระกรณียกิจด้านกฎหมาย ทรงรับปฏิบัติงานที่คณะทูตถาวรแห่งประเทศไทย ประจำองค์การสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก อีกทั้งทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านกฎหมาย ทรงพระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง ทรงรับราชการในตำแหน่งอัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการสูงสุด ทรงเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่เด็กๆ ณ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พระกรณียกิจด้านสาธารณกุศล พระกรณียกิจโครงการส่วนพระองค์ในด้านสาธารณกุศล ที่ช่วยบรรเทาทุกข์บำรุงสุขประชาชนชาวไทย มาอย่างยาวนาน ที่ทรงงานผ่านมูลนิธิอาสา เพื่อนพึ่งภายามยาก สภากาชาดไทย ทรงรับเป็นองค์ประธาน กรรมการ เป็นองค์กรการกุศล ที่มีความชำนาญในด้านการช่วยเหลือประชาชน จากอุทกภัยแบบครบวงจร และยั่งยืน ตั้งแต่การเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติ การช่วยเหลือระหว่างเกิดภัยพิบัติ และการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาชนเข้าด้วยกัน อีกทั้งเน้นการประทังชีวิต และการฟื้นฟูสภาพจิตใจควบคู่กันไปด้วย โครงการกำลังใจในพระดำริ ทรงพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องขัง ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมมาโดยตลอด ซึ่งโครงการกำลังใจในพระดำริของพระองค์นั้น มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือพัฒนาศักยภาพ และฟื้นฟูจิตใจของผู้ต้องขังชายและหญิง ในเรือนจำทัณฑสถานต่างๆ รวมทั้งเด็กติดผู้ต้องขัง ให้สามารถมีโอกาสกลับมาดำรงชีวิต เป็นคนดีของสังคมได้อย่างปกติสุข พระกรณียกิจด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตร แก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย พระกรณียกิจด้านการทหาร ทรงสำเร็จหลักสูตรฝึกทางทหาร อาทิ หลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธี เป็นการโดดร่ม แบบโดดสูงและเปิดร่มสูง เป็นยุทธวิธีของการแทรกซึมเบื้องสูงของทางทหาร เป็นการโดดนอกพื้นที่ของข้าศึกแต่ลงไปในพื้นที่ หรือหลังแนวของข้าศึกเพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีภาคพื้นดิน เป็นหลักสูตรขั้นสูงสุดของหน่วยรบพิเศษ ทรงผ่านการฝึกฝนที่แสดงให้เห็นว่าทรงสมเป็นนายทหารหญิงที่ทรงพระปรีชาและทรงแข็งแกร่ง เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการ เป็นข้าราชการในพระองค์ และพระราชทานพระยศทหาร ให้พลโทหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภ รักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ อัตราพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง ซึ่งทรงปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน จากพระกรณียกิจที่ผ่านมาทำให้พวกเราชาวไทยได้เห็นแล้วว่า ทรงงานหนักเพื่อประโยชน์และความสุขของปวงชนชาวไทย โดยไม่เหน็ดเหนื่อยพระวรกายแม้แต่น้อย พวกเราชาวไทย ขอน้อมนำพระกรณียกิจ ไปสืบทอดและสานต่อให้คงอยู่ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับลูกหลานในภายภาคหน้าต่อไป